สวัสดีครับเลี้ยงยังไงให้ตายสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะพามาดู ความผิดพลาดจากการที่ว่าไม่รอให้รากมาก่อนของต้นไม้นะครับ ใจร้อนเกินรีบเอาออกแดด สภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับผม โอเค ก่อนที่จะมา ดูถึงสาเหตุการเสียชีวิตอันน่าอนาถตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอ กำลังใจจากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe Channel Succulent Castle ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ โอเคสำหรับสาเหตุการตายของเจ้า echeveria อากาวอย อีเบอร์นี่ต้นนี้นะครับ มันเกิดจากการที่ว่าผมสั่งไม้มาแล้ว ต้นเนี้ยคือรากเขาไม่มีไปดูเลยแล้วกัน เห็นไหมรากเขาไม่มีนะครับ นี่เลี้ยงมาประมาณ เกือบเดือนแล้วล่ะ รากไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ รากไม่ออก แล้วบวกกับความที่ว่าอากาวอยเนี่ยเขาเป็นไม้ที่รากออกยากอยู่แล้วนะครับ เราไอความใจร้อนก็ <laughs> เอาลงปลูกวางในร่มได้สัก อาทิตย์นึงก็ออกแดดเลย ออกไปอยู่ไว้ตรง โรงเรือน แถวๆนู้นนะ นั่นโรงเรือน กล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไร โอเค อ่า ปรากฏว่า เลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับ เขาจะมีอาการค่อยๆดำ ใบจะค่อยๆเหลืองก่อน เหลืองข้างจากข้างข้างนอกนะครับ ไล่มา แล้วตรงกลางนี่ก็จะมีอาการดำ นะครับ มีอาการดำ ต้นเนี่ย รากไม่ออก แล้วก็เหมือน ด้วยความที่ว่า อากาวอยเป็นไม้ที่ไม่ได้ชอบอากาศร้อนเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็มันมีช่วงที่ ที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าอากาศที่บ้านผมร้อนมากนะครับ ก็แตะเกือบสี่สิบองศาทุกวันเลย ก็เลยทำให้ไม้เนี่ยมีอาการ ผมใช้คำว่าอะไรดีอะ ไหม้แดดเหรอ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือเหมือนช็อกอะ เออ ปรับสภาพอากาศไม่ได้ แล้วก็รากไม่ออกนะครับ คายน้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีอาการแห้ง อย่างนี้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยยอดตรงกลางเขายังมีอาการเขียวอยู่นะ แต่ผมอะ เอาเข้ามาไว้แล้วก็เด็ดใบแห้งๆออกก็ไม่ช่วยนะครับ ก็ยังลามไปเรื่อยๆ ก็เลย มีสภาพอย่างที่เห็นนะครับผม กูไม่กลับแล้ว เด็ดได้เลยเนี่ย ก็คือกลายเป็นสีนี้ไปเลยนะครับ นี่นี่คือ คือโทษฐานจากการที่ว่าใจร้อนเกิน แล้วก็ไม่ศึกษาให้ดีว่าไม้พันธุ์นี้เนี่ยเขา ชอบเลี้ยงอุณหภูมิแบบไหน ชอบความชื้น ชอบน้ำยังไง แดดยังไงนะครับ ก็เลยทำให้ไม้มีการช็อก แล้วก็ตายนะครับ รากไม่มา ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าอากาวอยเนี่ยเลี้ยงในเมืองไทยได้นะครับนี่เห็นไหม อันนี้ก็คือนี่นี่รากมาแล้วที่ผมเลี้ยงอยู่ อันนี้เป็น อ่าลิปสติก อันนี้อีโบนี่นะครับ แล้วก็มีลิปสติกตัวนี้ต้นหนึ่ง อันนี้ก็เกือบเกือบแย่เหมือนกัน แต่ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ แล้วก็มี อ่าอีโบนี่ที่เป็น รุ่นเดียวกับต้นที่ตายเมื่อกี้นี้ นี่นี่นี่ เนี่ยครับ มีขอบใบเหลืองเหมือนกันเห็นไหม แล้วก็ยอดตรงกลางเกือบดำอันนี้อันนี้อันนี้จะแย่แล้วเห็นไหม เห็นไหมข้างในเนี่ยครับใบเหลืองแล้ว อันนี้ผมก็ รีบรื้อต้นเขาดึงดึงใบที่เสียออกนะครับ แล้วก็ เอาผึ่งในร่มเลย งดน้ำไปประมาณสักเกือบอาทิตย์แหละ แต่ว่าก็มียังมีพ่นพวก พ่นกันลาพ่นเร่งรากอยู่นะครับ แล้วก็พอดูว่ายอดเขียวก็เริ่มออกก็ เอาลงกระถางปลูก อันนี้ก็ นี่อันนี้ก็เป็นอีกต้นที่อาการแย่นะครับ นี่ แต่ว่ายอดยอดเขียวแตกแล้วนะ ยอดเขียวแตกแล้ว ก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้ว ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นโซนที่ได้แดดตอนเช้า นะครับ หลังจากนั้นก็จะ ร่มยาวเลย มีอากาศถ่ายเทดี ก็จะ อยู่รอดได้นะครับแบล็คปิงก็เหมือนกันนะแบล็คปิงเขาก็มีเชื้อของ อากาวายผสมอยู่ เขาก็ชอบอากาศใกล้เคียงกัน ก็จะได้ฟอร์มแบบนี้นะครับ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็น อี พี สั้นๆ ที่เลี้ยงดูแนะนำการเลี้ยงดูเกี่ยวกับอากาวอย แล้วก็ เอาเสนอเคสที่ว่าใจร้อน ไม่ศึกษาให้ดีก่อน เลี้ยงเลี้ยงออกแดดเลย แล้วก็ตายมาให้ชมกันนะครับสำหรับท่านใดที่ ชื่นชอบก็ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ